มาสวัสดีจ้ะพี่น้อง มาจ้ะมากินตำพี่น้อง ตำจ้ะ จ้ะมา ตำสาม สามสหาย จ้ะ เห็นบ่จ้ะ ปลาหมึกหอยแครง งูเขียว ท่านเบิดจ้ะ หอยแครง พุ่งเพิ่มพี่น้อง ยังไงเล่ามา ผักสวน ไข่ อืมจ้ะพี่น้อง จ้ะแห้ง แซ่บหลายกระดอกกระเดีย ข้างปลาหมึก อืม มาบอกหุ้งเขาตาม น้ำเขา น้ำบอกหุ้งเขาตาม สวัสดีจ้า กินตัวอยู่แต่พี่น้องท่านอิ่มอยู่ มันยาว ตำนี้นะนอกจากเนาะ ว่ากันไม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า